สวัสดีทุกท่านนะครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจนะครับ เคียวริสึเอ็กโค เอกลักษณ์ของเครื่องตัดหญ้าที่มีลูกคอนะครับ เป็นแกนส่งกำลังแบบสลิง เวลาเราเร่งจากรอบเดินเบาไปรอบใช้งานจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันจะมีเสียงลูกคอวึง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 เอ็กโคออกมานะครับ อันนั้นเป็น คุณลักษณะของการซับพลังงานของแกนสลิง ซึ่งแกนสลิงมีผลดีก็คือ เวลาเราตัดไปชนสิ่งกีดขวาง หรืออุปสรรคด้านหน้าใบตัดนะครับ ชนปั้งเข้าไป แรงกระแทกที่ชนปั้งเนี่ย มันจะส่งกลับเข้ามาและดูดซับ ไปที่แกนสลิงที่ว่าส่งผลให้อุปกรณ์อื่น ไม่ได้รับความเสียหาย หรือถ้าแรงมากๆก็เสียหายน้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แล้วก็เป็นคุณสมบัติของเขานะครับ ดังนั้น เวลาออกตัวก็จะมีเสียงสะท้อนเอ็กโคเวลายกคันเร่งก็จะมีช่วงหนึ่งที่มีเสียงสะท้อนเอ็กโคนะครับ และติดตั้งไกเร่งเป็น multifunction นะครับ แจ้งประวัตินิดนึงเอ็กโคตัวนี้นะครับ ตอนขนส่งมาถูกกระแทก จนประกับแฮนด์ และแฮนด์ทางด้านขวา หักเสียหายไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โดยคู่ตัวของเขาเนี่ยมันเป็นไกเร่งค้างนะครับ ไม่ใช่ไกเร่ง multifunction แต่ว่าเราเนี่ย ได้ไปหาไกเร่งที่เป็น multifunction และนำประกับที่แตกเนี่ยไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้ดูด้วย ดังนั้นไกเร่ง multifunction ตัวนี้เป็นของเคียว Echo 26 อีกโฉมหนึ่งนะครับ ดังนั้นแฮนด์ก็คือแฮนด์ของเคียวริสึนะครับ ศักดิ์ศรีก็คือเคียวริสึเช่นกัน จริงๆแล้วเขาเรียกอะไรเคียว Echo Plus นี่เคียว Echo Plus เพราะว่าเดิมเนี่ยมันเป็นไกเร่งค้างนะครับ พอมันเสียหายเนี่ยเราก็ทิ้งไกเร่งอันนั้นไปเลย แล้วก็เอาไกเร่ง multifunction มาใส่นะครับ เป็นการอัปเกรดเล็กๆเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ตัวนี้มันมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปสั้นไป1คลิปนะครับ ตั้งแต่เมื่อ 2 วันก่อน แล้วก็ไม่ได้เอาน้ำมันออก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำมันออกก่อน แล้วก็สตาร์ทให้เครื่องดับไป ซึ่งวิธีต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะแสดงให้เห็นถึงการเก็บเครื่องโดยการเอาน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์และถังน้ำมัน ซึ่งเป็นการเก็บเครื่องระยะนานตั้งแต่2 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันบ้านเราเนี่ยอยู่นานๆแล้วมันจะบูดเน่า แล้วทำให้คาร์บูเรเตอร์เนี่ยเสื่อมสภาพได้นะครับ สมมุติตรงนี้ท่านใช้งานเรียบร้อยแล้ว แล้วคิดว่าเราจะต้องเก็บตั้งแต่ 2 สัปดาห์ขึ้นไป ให้ทำแบบผมอย่างนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกครับ เอาน้ำมันออกจากถังเลย เมื่อเอาออกจากถังแล้วนะครับ มันยังมีส่วนหนึ่งซึ่งยังทำอันตรายต่อคาร์บูเรเตอร์ได้นะครับ ก็คือที่มันอยู่ในคาร์บูเรเตอร์ให้เราแยกน้ำมัน นะครับ แยกไปเพื่อให้น้ำมันมันกลับเข้าไปในถังให้หมด นะครับ แยกให้หมดเลยนะครับ ให้มันเป็นลมแบบนี้ ให้มันเหลือแต่ลมนะครับ จากนั้นก็เทออกเช่นเดิมครับ ขั้นตอนที่ 3 ให้สตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อเผาผลาญน้ำมันที่อาจจะเหลือเล็กน้อย ให้มันเผาน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์ให้หมดครับ แบบนี้ ครับ แบบนี้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นน้ำมันก็จะหมดจดไม่เหลือในเครื่องเรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการเก็บเครื่องที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นพี่ก็ปิดฝาน้ำมันเข้าไป แล้วก็ตั้งเก็บได้ตามอัธยาศัย อันนี้คือวิธีการเก็บเครื่องที่ถูกต้องเพื่อยืดอายุการใช้งานของคาร์บูเรเตอร์นะครับ เพราะว่าน้ำมันบ้านเรามันไม่เหมือนน้ำมันที่บ้านอื่นนะครับ มันบูดเน่าง่าย อ่ะ จากนี้มาดูกันครับว่าประสิทธิภาพของเขาเป็นยังไงนะครับ มาเราทดสอบกันใส่น้ำมันครับ เครื่องตัวนี้เป็น 2 จังหวะนะครับ เราจำเป็นจะต้องผสมออโตลูปนะครับ ตัวนี้ที่ผมผสมไปก็คืออัตรา 25 ต่อ 1 นะครับ 25 ก็คือน้ำมันเบนซิน 91 ครับ ท่านสามารถใช้ 95 ก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำมันออโตลูป1ส่วนนะครับ 25 ต่อ 1 นะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ มา เรามาแยกน้ำมันกัน จ่อๆครับ ใกล้ๆ มาดูครับว่าแยกน้ำมันกี่ครั้งมันถึงจะขึ้นมานะครับ 1 2 ขึ้นมาแล้วครับ 3 ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาได้ประมาณสัก 80% นะครับ ซึ่งจริงๆ เพียงพอกับการสตาร์ทแล้ว มาดูกันว่าจริงหรือเปล่า สตาร์ทเครื่องครับ ดึงโช้คขึ้นข้างบนนะครับ ตัวนี้ ดันขึ้นบนเป็นสตาร์ทนะครับ ถ้ากดลงล่างจะเป็นดับเครื่องครับ เรากดขึ้นบนครับ โช้คแล้วสตาร์ทครับ มาดังบึ้ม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 แล้วนะครับ เอาโช้คลง แล้วก็สตาร์ทแบบนี้ครับ สตาร์ทครั้งแรกนะครับ หลังจากเอาโช้คลงให้เราเดินเบาไว้สักประมาณนาทีหนึ่ง นะครับ เพื่อให้น้ำมันในระบบมันพร้อมที่จะทำงานนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของเครื่องเนี่ย พร้อมจะทำงานเช่นกัน มันก็จะเป็นกรณีเดียวกับที่เราเวลาจะขับรถออกไปจากบ้านนะครับ เราควรจะ อะไรล่ะ เราควรจะวอร์มเครื่องก่อนประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเร่งรอบกันนะครับแล้วมาดูว่าเกลียวเอ็กโควึ่งวึ่งวึ่งลูกคอนะครับมันจะมีอาการสะบัดเล็กๆและมีเสียงสะท้อนแบบไหนนะครับแล้วก็ไปดูรอบกันว่าเป็นยังไง เห็นไหมครับมันจะมีอาการแกว่งเล็กๆนั่นคือการทำงานของไส้สลิงนะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นลานเบานะครับดึงขึ้นมาเฉยๆ แบบนี้ครับ จะลองเร่งเครื่องให้ดูอีกสักครั้งครับ สังเกตใบตัดด้านหน้าครับ เราเบาเครื่องมันจะต้องหยุดในที่สุดนะครับ หยุดแล้วนะครับ3 2 1ปึ๊กหยุดเรียบร้อยดับเครื่องครับ สนใจติดต่อลูกชายหมอใจได้เลยครับจากนี้ไปชมภาพนิ่งกันครับผมขอบคุณที่ตามชมครับสวัสดีครับ